ที่หน้า องค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับ เป็นองค์เจ้าแม่กวนอิมที่สูงที่สุดในเมืองดานังนะครับ 69 เมตรนะครับ เรามาวัดจุดกันนะครับว่าจุดนี้นะครับ จุดด้านหน้าขององค์เจ้าแม่กวนอิมเนี่ยเป็น องศาที่เท่าไหร่นะครับ มาซูมนะครับ จุดที่ออกมานะครับ เป็นจุดของ นักบวชนะครับ นักบวช เบนหน่อยครับ เบนหน่อย จุดนี้นะครับ ให้ยึดตัวเส้นเอ็นนะครับ เส้นเอ็นตัวนี้นะครับ มุ่งตรงนะครับ มุ่งตรงไปที่องค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับ ครับ จุดที่ออกมาเป็นจุดนักบวชนะครับสำหรับที่นี่ก็ไม่แปลกครับว่าทำไมถึงมีคนจำนวนมากนะครับ ที่มานมัสการ องค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับจำนวนมากที่นี่เพราะว่าจุดนักบวชเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาอยู่แล้วนะครับ เพราะหาความสงบได้ในจุดนี้นะครับ สามารถที่จะนั่งสมาธิหรือว่าทดสอบพลังอะไรต่างๆได้นะครับในเรื่องเกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณณจุดนี้นะครับสำหรับองค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับ ก็ นะครับ ก็พบกันในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ